นางเอกไอซ์อามีนาเข้าฉากวันแรกก็เจอซีนยากระดับปรมาจารย์ประกบคู่กับพระเอกบอมธนินในละครพิรุณพร่ำรักโดยในเรื่องคุณหมอไอซ์จะต้องมาช่วยหนุ่มบอมที่สลบจากการถูกทำร้ายแต่ดันเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคู่อริเลยใช้กำลังเพื่อป้องกันตัวงานนี้แค่เห็นรูปร่างสูงใหญ่ของหนุ่มบอมก็แทบจะยกธงขาวยอมแพ้แต่นางเอกไอซ์ก็ขอสู้สุดใจแถมยังได้อาเมาชูชัยมา train เรื่องการแสดงประกบแบบตัวต่อตัวจนพระนางคู่นี้ acting ออกมาได้ดีดีตีบทแตกกระจุยกระจายเข้าถึงอารมณ์สุดๆไปเลยค่ะ
ลุกออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้ ลุกออกไป
อาเมาก็น่ารักมากค่ะ เขาก็จะคอยบอกคอย brief แล้วก็คอยแนะนำคอยไกด์ต่างๆ
เหมือนกับเขาก็พยายามสอนเราให้ผลงานทุกอย่างออกมาอย่างดีที่สุด
ก็ฝากพิรุณพร่ำรักด้วยนะคะ วันนี้เป็นซีนแรกของไอด้วย แล้วก็เป็นการเข้าฉากครั้งแรก character ใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก แล้วก็โรแมนติกดราม่าเนาะ
น้องไอซ์อมีนากูลนี่แหละมารับบทนางเอกในเรื่องพิรุณพร่ำรักเมื่อวานนี้มาเข้าฉากครั้งแรกกับน้องบอมธนินนะคะต้องบอกว่าฉากแรกที่ค่ายยูมาเอาให้สองคนนี้มาเจอกันเนี่ยก็เป็นฉากหนักหนาสาหัสพอสมควรเพราะว่าพระเอกเนี่ยเขาจะรับบทเป็นมาเฟียความจำเสื่อมในขณะที่นางเอกเขาจะเป็นคุณหมอฉากแรกที่เจอคือพระเอกจะเข้าใจผิดคิดว่านางเอกอ่ะเป็นโจร
ครับ อื
ก็จะจับทุ่มนางเอก
ม เอาเหรอ
คือฉากแรกเจอกันเนี่ย
<laughs> ฉากแรกขนาดนี้เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โถไอซ์เอ้ย
แล้วน้องบอมตัวใหญ่มาก คือแบบก็ซ้อมกันอยู่หลายทีหลายเทคเลยเพราะว่าต่างคนก็เพิ่งเคยมาเล่นละครด้วยกันครั้งแรกก็ค่อนข้างจะเกรงกันทั้งคู่ด้วยแต่งานนี้ก็ได้อาเมาผู้กำกับเนี่ยคอยช่วยดูแลสอนอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีอายุยุวดีเนี่ยมาดูแลถึงกองละครให้กับน้องบอมแล้วก็น้องไอซ์จะไปฟังสัมภาษณ์ทั้งสองคนดีกว่าว่ามาเล่นด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ครับ
เกรงค่ะ แล้วก็ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยทำงานกับยูมาด้วย แล้วก็เพิ่งเจอเพิ่งจะร่วมงานกับพี่บอมครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ
อือฮึ
บทใหม่ด้วยค่ะ character ใหม่ด้วยค่ะ
จริงๆซีนเนี่ยก่อนจะก่อนจะมาถึงตรงนี้คือผมอ่ะโดนกระทืบสภาพเลย อย่างเงี้ย เริ่มซีนมาก็แบบโอ้โหเหมือนเรา โดนกระทืบมาเราก็ตกใจเห็นปุ๊บเราก็คิดว่าเป็นโจรแล้วก็จับฟาดตรงพื้นเลยตุ้ม ใช่จำอะไรไม่ได้เลย
แล้วเราก็บังเอิญไปเจอค่ะ เหมือนเลิกงานแล้วก็เดินกลับบ้านตามปกติอะค่ะ แล้วก็ไปเจอแล้วเราก็ช่วยเหลือด้วยความที่เราเป็นคุณหมออะค่ะ แล้วก็ไปช่วยเหลือคนไข้ตามปกติ แล้วก็พาเขามาปฐมพยาบาลที่ห้องก็ฝากพิรุณพร่ำรักด้วยนะคะ
อืม อืม
วันนี้เป็นซีนแรกของไอด้วย แล้วก็เป็นการเข้าฉากครั้งแรก character ใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก แล้วก็โรแมนติกดราม่าเนาะ
อืมฮึถูกต้อง
ค่ะต้องยังดูงงๆกันอยู่เป็นครั้งแรกที่เขามาเล่นละครด้วยกันแต่ก็อยากให้ติดตามเพราะว่าเนื้อเรื่องพิรุณพร่ำรักเนี่ยน่ารักเลยทีเดียวพระเอกเนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกเป็นมาเฟียความจำเสื่อมและนางเอกเป็นคุณหมอที่จะจริงแล้วเนี่ยจะเป็นแบบคุณหมอที่เย็นชาใส่พระเอกอ่าเนื้อเรื่องนี่แบบน่ารักแต่ต้องคอยติดตามกันกับพิรุณพร่ำรักนะคะ
อืม โอ้โห เออเออเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปที่กองละครพิรุณพร่ำรักของค่ายยูมากันบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะนางเอกสาวน้องแต้วค่ะ ต้องถอนตัวไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ จนต้องได้น้องไอซ์อมีนาค่ะ อายุยุวดีเลือกคนนี้เลยนะคะ
ครับ
มารับบทบาทแทนค่ะ แล้วก็ได้มาประกบคู่กับหนุ่มบอมนะคะ แล้วก็เข้าฉากด้วยกันเป็นครั้งแรกเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ ก็เป็นการเข้าฉากครั้งแรกของทั้งคู่นะคะ ก็สมกับเป็นละครโรแมนติกแอคชั่นค่ะ เปิดมาซีนแรกนี่ก็เหมือนจะหวานนะคะ แต่ก็หวานไม่สุดค่ะ เพราะว่ามีเหตุให้เข้าใจผิดกัน ต้องออกแรงใช้กำลังนะคะ ฉากนี้โลแกนหนุ่มบอมต้องฟาดชามินหรือว่าน้องไอซ์ลงกับพื้นค่ะ เล่นอยู่หลายฉากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยกันเป็นอย่างดีค่ะ ต่างคนต่างเกรงนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาเข้าฉากด้วยกันเป็นครั้งแรก น้องไอซ์บอกว่าไม่หวั่นค่ะ ตั้งใจเล่นเต็มที่จนได้ภาพที่สวยสมใจผู้กำกับอาเมาส์นะคะ ที่คอยสอนแนะนำเธออยู่ตลอดด้วยเช่นกันค่ะ
เกรงค่ะ แล้วก็ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ
เริ่มซีนมาก็แบบโอ้โหเหมือนเรา โดนกระทืบมาเราก็ตกใจเห็นปุ๊บเราคิดว่าเป็นโจรแล้วก็จับฟาดตรงพื้นเลยตุ้ม
ก็ฝากพิรุณพร่ำรักด้วยนะคะ วันนี้เป็นซีนแรกของไอซ์ด้วย แล้วก็เป็นการ เข้าฉากครั้งแรก character ใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก แล้วก็โรแมนติกดราม่าเนาะ
อืมฮึถูกต้อง
นอกจากมาเข้าฉากด้วยกันครั้งแรกแล้วนะคะ ฉากนี้จะเป็นฉากเปิดตัวของทั้งคู่ในละครด้วยค่ะ ก็รอติดตามฉากอื่นๆนะคะ ที่โต๊ะข่าวบันเทิงจะนำมาให้ชมกันต่อไปว่าคู่นี้เข้ากันเป็นยังไงบ้างเห็นจากนี้เคมีก็โอเคนะคะ
ครับ น่ารักนะครับ เข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ